สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The moment chill นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะ อ่ะ เห็นหน้าปกแล้วก็จะรู้ว่าเรา react ของรักของข้านะคะ อันนี้ยังไม่เคยดู แต่คิดว่าอยากอยากจะมาดูแต่ว่าเห็นดิฉันดูคนเดียวก็เนื้อหาดูได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนมันก็อาจจะตัดตัดบ้างนะคะทุกคนก็ไปดูเต็มที่ไอชีอีนะคะทุกคนก็ขอบคุณไอชีอีที่อนุญาตให้ react ด้วยนะคะก็ไปดูกันเลย
ตามตำนาน ตงฟางชิงชางเจ้าจันทราแห่งเผ่าจันทรา เนื่องจากได้ศึกษาวิชาลับโบราณ จนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้ความรู้สึก เขาสังหารบิดาของตน ชิงบัลลังก์เจ้าจันทรา คุมทัพเผ่าจันทรานับแสน เข่นฆ่าปล้นจี้ สุยหวินเทียนแห่งแดนสวรรค์ ทะเลชังเหยียนแห่งเผ่าจันทรา หวินเมิ่งเจ๋อแห่งโลกมนุษย์ ทั้งสามโลกตกอยู่ในอันตราย เทพสงครามแดนสวรรค์ชื่อตี้หลุยจิน ยอมสละแก่นวิญญาณ เพื่อช่วยเหลืออาณาประชา ตกตายไปพร้อมกับตงฟางชิงชาง เพื่อผนึกทัพจันทรานับแสน แต่แก่นวิญญาณตงฟางชิงชางเป็นอมตะ เมื่อกลับคืนชีพ ไฟแห่งนรกจะกวาดล้างโลกทั้งสามอีกครั้ง ตำนานกล่าวว่า มีเพียงเทพธิดาแห่งเขาซีซานที่จะกำจัดมหันตภัยครั้งนี้ได้
เทพธิดา
ทว่านางกลับหายไปอย่างไร้วี่แวว
เทพและเซียน ก็เหมือนมนุษย์
เทพและเซียนก็เหมือน
<laughs> หยุดก็หยุดไม่อยู่
แต่เจ้าของร้านดูแบบว่า เมาเวอร์
<laughs> หยุด หยุดก็หยุดไม่อยู่ ยากล้วยไม้ที่โชคร้ายนั่น คือข้าเอง
อ้าว
ตั้งแต่ที่อาจารย์ไม่ระวังทำเหล้าสาดใส่รากเซียนข้า ฝีมือและอิทธิฤทธิ์ของข้าก็แย่ลงตลอด เสี่ยวหลานฮวากำลังดูอะไรอยู่นะ
ตาเลย
จะอะไรอีกเล่า ฉางเหิงเซียนจินของนางไง
ภาพถูกฉีกแบบนั้นยังจะจ้องทั้งวัน
ฉังเหิงเสวียนจินหน้าตาอย่างไร เสี่ยวหลานฮวาถึงหลงแบบนี้
เป็นเทพสงครามคนใหญ่โตใครจะรู้เล่า
แล้วเทพสงครามจะมีพระคุณกับนางอย่างไร
เสี่ยวหลานฮวาคงไม่เพ้อไม่เองหรอกนะ
การแก้หนังสือแห่งชีวิตไม่ยาก แต่ว่าซับซ้อนชะตามนุษย์จะถูกกระทบจากเรื่องเล็กๆ พลาดไปนิดเดียวก็ผิดได้หมด หากใช้คำพูดของอาจารย์ก็จะซับซ้อนขึ้น ชะตาเกิดจากกฎสวรรค์ ทุกสิ่งล้วนมีเหตุและผล
เทพสงครามด้วยวะ
กฎแห่งเหตุและผล ไม่มีที่สิ้นสุด ในหนึ่งวันแก้ได้ห้าสิบใบ เดือนละพันห้าร้อยใบ รอแก้ครบห้าหมื่นข้าจะเขียนจดหมายลาอาจารย์ และถึงตอนนั้นผู้มีพระคุณฉังเหิงเซียนจุนก็น่าจะกลับมาแล้ว
เทพแห่งสงคราม คนนี้ละปะ
เสด็จพี่
หรือคนนั้น ซีรีส์จีนเวอร์ใครจะไปรู้
เทพแห่งสงครามฉังเหิง
อ้าวก็ถูก
สุยหวินเทียน ตี้จิน หวินจงจิน
ก็หล่อจริง
ฉางเหิง เจ้าได้แดนทะเลเป่ยหมิงที่เสียคืน ขับไล่ผู้นำจันทราสุนเฟิง มีความดีมาก
รับไปห้าสิบ
อยากได้รางวัลอะไร
เผ่าจันทราแตกแยกไปทั่วแต่หัวมังกุท้ายมังกรฉังเหิงต้องรับผิดชอบมิกล้าขอขอรับ
ท่านเซียนอาวุโสหลี่หยวน
เทพสงครามฉางเหิงถ่อมตัวแล้ว
นั่นสิ
เซียนจุนซานเซิง
แม้สิ้นเฟิงนั่นจะห่างชั้นจากตงฟางชิงชางที่เสียไป แต่ตอนนี้ก็เป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งเช่นกัน เทพแห่งสงครามฉังเหิงทำให้สิ้นเฟิงบาดเจ็บสาหัส น่ายินดีนัก
แม้ว่าตงฟางชิงชางยังอยู่ ฉังเหิงก็คงจะต้องลงดาบเขาเป็นแน่ เพียงแต่ ทะเลเป่ยหมิง ยังมีธุระอีกมากรอให้จัดการ เหตุใดจึงได้ รีบเรียกตัวฉังเหิงกลับมา
สุยวินเทียน หอคอยเฮาเทียน
คอยเฮาเทียน คืออะไร ปลุกมา
หอคอยเฮาเทียนงั้นเหรอ
ซืนจุนจำตงฟางชิงชางได้หรือไม่
จำได้แน่นอนสามหมื่นปีก่อนตงฟางชิงชางโดนปวงเซียนสังหารแต่เกี่ยวอะไรกับหอคอยเคลื่อนที่แปลกเลย
ตอนนั้นเจ้ายังเยาว์ไม่รู้เรื่องราวตงฟางชิงชางแม้จะโดนปวงเซียนสังหารแต่ร่างทองยังอยู่วิญญาณไม่หายเสด็จพ่อทำได้เพียงรวมพลังปวงเซียนปิดผนึกอย่างลับๆที่หอคอยเฮาเทียน เพื่อไม่ให้สุยหวินเทียนแตกตื่น เรื่องนี้จึงเป็นความลับที่เซียนไม่กี่ท่านรู้
วันนั้น ตงจินผูกแก่นวิญญาณและร่างทอง และได้นำปวงเซียนมาวางผนึกหมื่นชั้นในหอคอยเฮาเทียน ด้วยนามข่ายเฮาเทียน ข่ายนี้ได้รวมเหล่าผู้นำปวงเซียนด้วยความแข็งแกร่ง
เออ มาแล้วมาแล้ว
หาเรื่องไหมเนี่ย
เป็นแค่วิญญาณดอกทอว่างๆเปิดให้มันเร็วๆไม่ได้เหรอ
ข้าไม่ใช่ดอกท้อข้าคือกล้วยไม้ และไม่ได้ว่างด้วย
เซียนสายฝนอยากเป็นแค่วิญญาณดอกทอว่างๆเปิดให้มันเร็วๆไม่ได้เหรอ
ดอกอะไรนะ ดอกทอ กูหูกูหูกูเพี้ยนเลย
ข้าไม่ใช่ดอกท้อข้าคือกล้วยไม้ และไม่ได้ว่างด้วย
เซียนสายฝนอยากศึกษาหนังสือชีวิต
เทพธิดาอุยหลิน
บอกกับท่านว่าไม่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 เพราะงั้น เพราะงั้นฉังเหิงเซียนจินท่านช่วยชีวิตข้าไว้เออข้าอยากขอบคุณท่านมาโดยตลอด ดอกไม้นี่ ข้าให้เจ้าค่ะ
ไม่ต้องละ
อ้าว อะไรวะ
เรื่องที่เจ้าพูดนะ ข้าลืมหมดแล้ว
โอ้
ลืมแล้วเหรอ เซียนจิน เสียมารยาทแล้ว
ช้าก่อน
ความเขิน เขาเจ้าชู้ปะเนี่ย
เฮ้ย เซียนจินอัญมณีของท่าน
เจ้าทำหิ่งห้อยบินหนีไป หินมหัศจรรย์ก็เป็นแค่หินธรรมดาเท่านั้น ไม่มีประโยชน์ ช่วยจัดการให้ที
หมายความว่า มอบให้ข้าเหรอ นอกจากมอบอัญมณีจิตวิญญาณให้ยังรับดอกไม้ด้วย เยอะแยะแบบนี้ กลับเจาะจงเลือกดอกกล้วยไม้ หรือนี่คือพรหมลิขิตที่กำหนดไว้เหรอ
เขาเจ้าชู้หรือเปล่าหนู
นี่มันอะไรอะ ฉังเหิงเซียนจิน ข้าจะต้องสอบผ่านให้ได้ข้าต้องเข้าวังหยงเฉียนให้ได้
<laughs> กูว่าแม่งต้องได้แบบ
สุยหวินเทียน อี้จิง
เข้าวังหยง ที่สุด ยังเข้าเวรได้ขั้นเร็วมีไหวพริบก็สูงที่สุดด้วยเซียนก็เลื่อนขั้นเร็วด้วยนะ เซียนก็เลื่อนขั้นเร็วไปเจอเซียนจินไหมจริงด้วย จริงด้วยจริงด้วยฉันได้ยินมาอยากเขามากเลยทำแบบ
เก่งจริง ดูซุบซิบแต่ละอย่างอะ
ยอมแพ้นะ ไม่ออก จริงเหรอ น่าสนใจนะ เอ๊ะ เจ้าดอกไม้น้อยนี่มาได้อย่างไร
นั่นสิ นางมาได้อย่างไร ดูสภาพสิ
เนี่ยนะ
สภาพอย่างนั้นน่ะเหรอ
ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่น่ามาเลยนะ
ดูสภาพนางสิ
สวยออกทำไม
ตำหนักซือมิ่งเสี่ยวหลานหวา
สภาพดูไม่ได้แฮะ
ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมถึงกล้าเดินมาที่นี่ได้เนี่ย จิตวิญญาณดอกหญ้าชั้นต่ำ
ตัวเองบ้าง
อยากเข้าวังหยงเฉียนเหรอ
ข้าเปล่านะ เอ๊ะข้าจำนางได้ นางคือดอกโบตันที่อยู่หน้าตำหนักซือมิ่งนั่น
ดอกโบตันเนี่ยนะ
อืม
มาได้ยังไงอะ
นั่นนางอะ
พลังก็น้อยขนาดนี้จะสู้ใครได้
ผู้หญิงนั้นมาได้ยังไงนะ ข้าจำได้จริงๆนะ ถ้าไม่ใช่โบตัน หรือกุหลาบจันทรา ข้าเสี่ยวหลานวาตำหนักซือมิ่ง ทางที่ดีพวกเจ้านะจำฉายาและข้าเอาไว้ให้ดี เพราะว่าในการสอบเซียนข้าจะชนะพวกเจ้าทุกคน พูดถูกซะด้วย
นางพูดอะไรของนาง
หน้าอย่างเงี้ยเหรอจะชนะ
ทำไมถึงมั่นใจได้ขนาดนั้นใจจังเลยนะ
เพราะความรักชนะทุกสิ่ง
เป็น ฟรีเป็นข้าคงไม่กล้าพูดแบบนั้นแน่
พวกนางมาหัวเราะได้ยังไงแค่การสอบเซียนเองหากเจ้าไม่ผ่านพวกเขาก็ไม่อาจผ่าน
นั่นสิ คนนอกจะพูดอย่างไรก็ช่างเขา พวกเราทุกคนอยู่ข้างเจ้า
มีเพื่อนอย่างพวกเจ้าก็คุ้มแล้ว ข้าขอพูดตามตรง ช่วงนี้ข้าต้องการความช่วยเหลือมาก พวกเจ้าต่างก็รู้ว่ารากเซียนของข้ามันเสียหาย หากอยากสอบผ่านเซียนก็ต้องรักษาให้หาย แต่ยาอมตะมันก็ช่างแพงเหลือเกิน ถ้าหากช่วงนี้การเงินของพวกเจ้าคล่องตัว พวกเจ้าสามารถ
จิตวิญญาณดอกหญ้าผาซานหู จิตวิญญาณดอกหญ้าเถาสู้
เถาสู้
เสี่ยวหลานฮวา ตลอดพันปีเจ้ากินยาอมตะไปเท่าไหร่ ใช้เบี้ยหวัดของเจ้าหมดแล้วข้าว่านะอย่าใช้เงินแบบนั้นเลยดีกว่า
เซียน
จิตวิญญาณดอกหญ้าตัวโรค
จริงจริงจริงด้วยจริงด้วย
เมื่อครู่พวกเจ้าไม่ได้พูดแบบนี้นี่ ข้าต้องตอบแทนฉางเหิงเซียนจิน นี่เป็นความฝันของข้า
ตอบแทนอะไรล่ะ เจ้าชอบเขาต่างหากล่ะ
<laughs>
อุ๊ย เราไม่ได้อยากพูดกันหรอก แต่อย่าหลอกตัวเองและผู้อื่นเลย
ก็จริง
ถึงแม้เจ้าจะชอบเขา เขาก็ไม่ชอบเจ้า
ทำไมกัน
อืม เจ้าต้องรู้ว่าคู่แข่งเจ้าคือใคร อืมอืม
ตานอิน สตรีอันดับหนึ่งสุยอินเทียน
พ่อนางคือเซียนอาวุโสหลี่หยวน พ่อเจ้าเป็นใคร
ทำไมกัน
เสี่ยวหลานฮวา เจ้าแค่ต้นหญ้าเล็กๆ เจ้าไม่มีพ่อหรอกนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
เธอ
เฮ้ย
พวกเจ้าดู นี่คือหินหิ่งห้อยมหัศจรรย์ที่ข้าได้รับมา นี่คือหินที่หายาก ที่ทะเลเป่ยหมิงหนาวเหน็บหนึ่งหมื่นปีถึงจะก่อขึ้นได้ ล้ำค่าอย่างมาก นี่เป็นของที่ฉังหึงเซียนจุนมอบให้ข้า
แค่หินเล็กๆพังๆเอง เขาอาจจะเบื่อมันแล้วเลยทิ้งไป
กำลังไปเปลี่ยนชะตาแน่เลยอะ
ทำไมถึงได้ขาดนะ ไม่ได้ขาดแล้วฉังหึงเซียนจุนเขาเสี่ยงร่างกายและจิตดับสูญ
สุยหวินเทียนหอคอยเฮ้าเทียน ถึงเวลาแล้วปวงเซียนทั้งหลาย พวกเราต้องเสริมความแข็งแกร่ง
อย่า อย่าละเมิดสิ่งที่อาจารย์พูดเถอะ เออก็ต้องละเมิดอยู่แล้วล่ะไม่งั้นก็ไม่เกิดเรื่องหรอกเนาะ
ฉังเหิง
ชีวิตคน อ้าวไปแช่กับชะตา ผนึกลงไปแล้ว
เสด็จพี่ เมื่อครู่มีเซียนท่านหนึ่งตกลงไป
หอคอยเฮ้าเทียนปิดแล้ว เปิดไม่ได้อีก
นางเอกแทรกแซงชะตา ตายห่า
มา
ใคร
ฮะ
จิตนำทางเหรอ เครื่องรางนำท ง ว้าว ปวดพันธนาการ ตายหาตายตาย มึงจะหล่อมาก หล่อจริง หล่อใจเจ็บเลย มึงแต่เทพสงครามเขาจะว่าไงวะเมื่อนางเอกปลดปล่อยตัวร้ายออกมา ไหม ความคิดอะ กลายเป็นมนุษย์ปะเนี่ย คิดถึงไอ้นี่เลย เทพที่แบบ ที่เป็นเกี่ยวกับทะเลอะ อ่ะ
นั่นใครกัน ทำไมใส่เสื้อผ้าของข้า
เฮ้ย สับ ฮะ
ผีละ ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ้าค่ะปล่อยข้านะ ช่วยช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ
เงียบปากซะ
ท่าน ทำไมหน้าตาเหมือนข้าเลยล่ะ
สลับวิญญาณกันไงขอบคุณ
ข้าก็ไม่รู้ทำไม ถึงสลับร่างกับเจ้า
ก็หมายความว่า ตอนนี้ท่านอยู่ในร่างข้า แล้วข้าก็อยู่ในร่างท่าน
ใช่แล้ว
ฮะ ฮะ ไอ้ ทำอย่างไรกันดี
เก่งเวอร์
เห็นข่ายเฮ้าเทียนนั่นหรือไม่ สิ่งนั้นก็คือทางออก ตอนนี้เจ้าอยู่ในร่าง ข้า พลังไร้ขอบเขต ขอเพียงร่ายเวทสั่นสะเทือนเปิดมัน ก็ทำลายผนึกและหนีได้ รอหลังออกไป ก็คงเปลี่ยนร่างกลับได้
ข่ายเฮ่าเทียนหรือ ช้าก่อน
แต่เขา
ท่านคือนักโทษที่ถูกขังไว้ จะหลอกข้าเพื่อออกไปอย่างนั้นเหรอ
งั้นเราก็จะขังอยู่อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะ
ข้าแนะนำเจ้าว่าอย่าเอาข้ามาเปรียบเทียบกับเศษเดนนี่เลย
เฮ้อเฮ้อ
อย่าให้ข้าโมโห รีบสั่นสะเทือนข่ายเฮ่าเทียนไม่งั้น ข้าจะ ฆ่าเจ้าทิ้งเสีย
อ่ะ เฮ้ยจบไปแค่ อี พี หนึ่งแม่งเลิศว่ะพูดก่อนว่าเรายังไม่เคยดูของรักของข้าแต่เคยดูจันทราสดมใช่อ่ะ อ่าก็เลยเก็ตหลายๆอย่างประมาณหนึ่งว่าแบบมันจะมีเรื่องชาติภพหรือมันจะมีอะไรแบบเส้นเกี่ยวกับถ้าโชคชะตาถ้าบิดมากเงี้ยมันก็จะไป อ่าสั่นสะเทือนต่อผู้บิดโชคชะตานั้นได้อะก็เข้าใจเพราะว่ามันแบบใดๆอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีผลกระทบเสมอเออแต่ว่าแบบ อ่ากูรู้ยังไงแบบ <laughs> พอพอตัวตัวนางเอกอะตัวเป็นรากไม้เนี่ยรากไม้ที่เป็นดอกกล้วยไม้อะยังไงอะชีแกก็ต้องช่วยคนที่แกรักเออก็รู้ว่ายังไงก็ต้องต้องต้องพัดภาคต้องลงไปอะไรเงี้ยเออแต่คือตัวร้ายอะตัวร้ายที่เป็นพระเอกเนี่ยหล่อมากคือถ้าจำไม่ผิดอะน่าจะเป็นหัวหน้า เอฟ โฟร์ ของของจีนที่เขาเคยเล่นเป็นรอบหนึ่งใช่ไหมล่ะเออซึ่งก็หล่อแหละแล้วคือแบบแต่แค่นี้ก็มันแล้วเนาะเพราะว่าเปิดเปิดตัวมาก็สลับร่างกันแหละเออแล้วก็แบบเรื่องเล่าที่เขาบอกว่าคนที่จะยุติสงครามได้ก็คงเป็นเป็นนางเอกอะแหละแบบเป็นรากไม้แล้วกูจำกูจำได้ว่าแบบ มันอันเดียวกันคือหมายถึงว่ารากไม้อยู่สำนักนี้อะไรเงี้ยที่หมายถึงว่าเรื่องเรื่องเล่าตั้งแต่ที่อยู่ในการ์ตูนอะไรเงี้ยก็คงเป็นตัวนางเอกที่จะยุติสงครามหรือยุติพลังงานที่ตัวตัวที่ตัวร้ายที่พระเอกมีเอออะไรเงี้ยปีศาจอะไรตนองค์นี้อะไรเงี้ยเออแต่ก็แต่กำลังคิดอยู่ว่าแบบ ถ้าเทพสงครามรู้หรือว่าแบบพี่ชายของเทพสงครามรู้ว่าแบบตัวของของนางเอกเนี่ยเออที่แอบรักเทพสงครามเนี่ยเป็นคนปล่อยตัวที่ร้ายออกมาแบบมันจะไปยังไงต่อเออแค่นี้ก็มันละคือคือแค่นี้กูแบบอ่ะแล้วมึงรัก อ่ะมึงรักเทพสงครามไงแล้วตอนนี้คือกูว่าคือยังไงก็ดำเนินไปมันก็ต้องรักอีกคนหนึ่งไงแต่กูแค่แบบโอ้แค่นี้ก็แบบคือกูรู้เลยว่าดราม่าก็ต้องมีแล้วก็ดราม่าต้องมีแล้วก็แบบความแบบนางเอกจะตัดสินใจยังไงกับความแบบใดๆเพราะว่าเหมือนเพราะว่าเขาก็ปล่อยนักโทษคนไม่ดีอะเนาะเออแบบกูรู้เลยดราม่าก็ต้องมีความหนักใจของนางเอกที่ปล่อยมาหรือว่า ใดๆก็ต้องมีเอออะไรอย่างเงี้ยกูแค่แบบนิดนึงนะมึงเป็นเซียนอะแล้วแบบบูลลี่กันอะกูแค่แบบว่ากูเข้าใจว่าความแบบความ ความที่มีคนมีพลังเยอะหรือมีมีบุญมีอะไรพลังงานเยอะอะไรเงี้ยเทียบกับเซียนที่เป็นแค่ดอกไม้อะไรเงี้ยเซียนที่เป็นพลังงานที่มันเป็นพลังงานพวกฝนพวกอะไรพวกลมพวกพายุพวกแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยเออพลังงานแม่งเยอะแล้วก็แบบอ่ะตบะบำเพ็ญเพียรดีกว่าพวกแบบรากพืชเออมันอาจจะด้วยด้วยเป็นวรรณะของของของวัชพืชอ่ะเป็นเป็นจิตใจ ณดวงนั้นมันอาจจะเทียบชั้นไม่ได้แต่กูแค่แบบมึงเป็นเซียนแล้วมึงยังขี้บูลลี่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เมื่อวานก็จิ๋วจบนะคะเดี๋ยวไปติดตาม อี พี สองก็ subscribe ช่องพี่นี่กดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นชิวมีอะไรข้างใต้ล่างและจะแปะลิงก์ไอฉีอีไว้ด้านล่างก็สามารถไปดูแล้วจำได้สวัสดีพี่ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย